ບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ພະຍັກ ສີພະນົມ รู้สึกดีใจ แล้วก็มีความสุขครับ ที่ได้มาเล่นทีมชาติลาว พ่อแม่ของผมอยู่บ้านยางคำ แล้วย้ายไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย อยู่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้ผมเรียนอยู่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท เรียนอยู่ชั้น ม.5 รายการฟุตบอล 7 สี ปีล่าสุดทำไป 8 ประตู เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 13 ปี ตั้งแต่ ม.1 รูปแบบวิธีการ ความแข็งแรง ก็ตั้งเป้าก็อยากพาทีมชาติลาวเข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ รู้สึกประทับใจครับ ที่แบบมีชื่อติดทีมชาติลาว ได้มาเล่นให้ทีมชาติลาว เล่นให้บ้านเกิดพ่อแม่ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากแฟนบอลชาวลาวช่วยกันมาเชียร์เยอะๆ ครับ
พยัคฆ์ศรีพนม MVP ฟุตบอล 7 สี 2025 ของ อบจ. ชัยนาทเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยน้องเป็นคนสัญชาติลาว หรือว่าเป็นคนลาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากจบบอล 7 สีเนี่ย น้องก็จะเตรียมเข้าแคมป์ฟุตบอลซีเกมของทีมชาติลาวที่จะแข่งที่ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าพยัคฆ์ปีนี้พีคสุดๆ นะครับ เป็นอดีตรองแชมป์ในปี 2023 อายุเพียง 15-16 ปี ตอนนี้ 18 ปีเต็มแล้ว ต้องบอกว่า โอ้โห นิ่งจัดๆ นะครับ การครองบอล ทักษะส่วนตัว วิชั่นโคตรดี คือต้องบอกว่าพยัคฆ์เนี่ยจริงๆ เนี่ยมาเกิดและโตที่ไทย ก็เลยแบบพูดไทยได้คล่องมาก พูดไทยสำเนียงชัยนาทได้คล่องมาก แล้วก็พูดว่าวลาวไม่ค่อยเก่งด้วยนะ เอาจริงๆ นะ นั่นแหละครับผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเม็ดงาม เพชรเม็ดงามของลาว แล้วก็เป็นเพชรเม็ดงามของ อบจ. ชัยนาท ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าอนาคตต่อไปของน้องจะไปเรียนต่อที่ไหนหลังจากจบชัยนาทเนาะ ก็ติดตามกันต่อไป แต่ต้องบอกว่าครั้งนี้น้องสุดยอด น้องโคตรเพอร์เฟกต์ เป็น MVP ของรายการฟุตบอล 7 สี 2025 ครับ ใครที่ชื่นชอบน้อง คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดท็อปชอบบอลได้ครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คน นี่ก็คือน้องบิ๊ก หรือว่าพยัคฆ์ศรีพนม นักฟุตบอลที่ได้ MVP ในรายการบอล 7 คน แชมป์กีฬา 7 สี สดๆ ใหม่ๆ เมื่อวานนี้เองทุกคน คือน้องคนนี้เขาเป็นคนสัญชาติลาว พ่อแม่เป็นคนลาวเนาะ ซึ่งจากเมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วน มาทำงานที่จังหวัดจันทบุรีทุกคน มาทำงานที่จันทบุรีแล้วพอได้เข้าโรงเรียนเนาะ เข้าโรงเรียนก็เตะบอลในโรงเรียน พอโค้ชจากโรงเรียน อบจ. ชัยนาทเห็น แล้วก็ชวนน้องไปเรียนที่ อบจ. ชัยนาท สำเนียงเสียงพูดของน้องเนาะทุกคนเนาะ คือเสียงสำเนียงชัยนาทชัดเจนเลยทุกคนเนาะ บ่าวต้น แต่ก่อนบ่าวต้นไม่รู้นะว่าน้องเกิดอยู่ที่นี่ทุกคน ว่าน้องนี่เกิดอยู่ที่นี่ บ่าวต้นคิดว่าน้องนี่เกิดที่ สปป.ลาว แล้วพ่อแม่พามาทำงานและเรียนที่นี่ แต่น้องเนี่ยทุกคนเกิดอยู่ในประเทศไทย คือบ่าวต้นเห็นบทสัมภาษณ์น้องครั้งหนึ่ง คลิปหนึ่งว่าน้องอยากได้สัญชาติไทย น้องอยากเล่นให้ทีมชาติไทย มีโอกาสครับทุกคนเนาะ มีโอกาส เพราะว่าน้องเนี่ยเกิดที่ไทย เกิดที่ไทยและเป็นนักฟุตบอลด้วย แล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่ง มีความมุ่งมั่นมานะด้วยทุกคนเนาะ คือตอนนี้บ่าวต้นเชื่อเลยว่าคนรู้จักน้องเยอะมากเนาะ คนรู้จักน้องเยอะมาก ตอนนี้น้องอายุ 18 ปี น้องจะเข้าแคมป์เก็บตัวเล่นให้ทีมชาติลาวในศึกซีเกมที่ประเทศไทยเนาะ แต่ว่าทีมชาติชุดใหญ่ของลาวเนี่ยน้องจะติดหรือไม่ อันนี้ก็ติดตามตอนต่อไป บ่าวต้นเชื่อในใจของบ่าวต้นเองว่าน้องจะไม่ติดทีมชาติลาวชุดใหญ่ เพราะว่าน้องอยากเล่นให้ทีมชาติไทย น้องอยากได้สัญชาติไทย ทุกคนอย่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าคือน้องเนี่ยเกิดและโตในประเทศไทย มีเพื่อน มีครูบาอาจารย์ มีครูที่คอยบ่มเพาะสอนน้องเนี่ยเป็นคนไทย คนเรามันความผูกพันเนี่ยมันแน่นกว่าอื่นใดครับทุกคน น้องมีเพื่อนเป็นคนไทย มีอาจารย์เป็นคนไทย ซึมซับวัฒนธรรมไทย พูดสำเนียงคนไทย คือน้องพูดลาวเนี่ยไม่ได้ 10% เลยทุกคน ไม่ได้ 10% เลยการพูดลาวเนี่ย น้องสำเนียงน้องจะเป็นจังหวัดชัยนาททุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นว่ามีเกณฑ์หรือว่าเข้าเกณฑ์ที่จะสามารถขอสัญชาติไทยได้ เพราะว่าน้องเกิดจากที่นี่ คือกฎหมายไทย คือบ่าวต้นศึกษาก็คือถ้าคุณจบปริญญาตรี เกิดในประเทศไทย คุณสามารถขอสัญชาติไทยได้ คุณต้องสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศไทย สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศไทย แต่น้องเนี่ยเข้าเกณฑ์ทุกคน เข้าเกณฑ์เนาะ ก็ขอให้น้องได้ดั่งใจน้องหวังเนาะ เพราะว่าคนเราอยู่ที่ไหน มีความสุข ก็อยู่ไปคนลาวก็อย่าดราม่านะครับเพราะว่าชีวิตของคนเรา เราเลือกเองเนาะเราเลือกเอง น้องก็คือ มหาลัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมอบทุนการศึกษาให้น้องจบปริญญาตรีและน้องจะไปอยู่ที่ไหนทุกคนน้องก็ทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว แต่คนลาวเนี่ยไม่ได้เรียนอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เกิดในประเทศไทย แต่ว่า ยังมาทำงานในประเทศไทยแต่น้องเกิดในประเทศไทยโตในประเทศไทยศึกษาในประเทศไทย เนาะเล่นฟุตบอลให้กับ โรงเรียนไทย ทำไมน้องจะไม่ทำงานในประเทศไทย เนาะคือคนไทยทุกคนคนไทยเนี่ยเขาให้โอกาสทุกคน เขาไม่ได้แบบว่าจำแนกเชื้อชาติศาสนาถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณมีความสามารถ มุ่งมั่นมานะ สโมสร ใหญ่ในไทยลีกจับจ้องน้องอยู่เนาะจับจ้องน้องอยู่ ทุกคน จะเซ็นสัญญาอาชีพกับน้อง เนาะ ถึงเขาจะเป็นตัวเล็ก แต่เขามีภาวะผู้นำ ใจมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ เนาะรายการนี้คือน้องเข้ามาชิง แชมป์กีฬา7สีนี่ปี 2023 ก็เข้ามาครั้งหนึ่งรอบนั้นแพ้ รอบนี้ปี 2025 ได้แชมป์ในฐานะสวมปลอกแขนกัปตันทีม นะเมื่อบอลจบพ่อแม่เขาก็มาเชียร์ด้วยทุกคนพ่อแม่เขาก็มาเชียร์เขาก็เดินออกไปหาพ่อแม่เขา นั่ง ก้มกราบ เท้าพ่อเท้าแม่นี่แหละคือมารยาท การอ่อนน้อมถ่อมตนที่โรงเรียนไทยที่วัฒนธรรมไทยหล่อหลอมเขามา พอต้นพูดมาแล้วก็ขนลุกทุกคนขนลุกดีใจแทนน้อง ดีใจแทนน้องมาก บ่าวต้นก็เชื่อเลยว่าคนไทยเนี่ย ให้ความรักกับน้องมาก เนาะ ให้ความรักกับน้องมาก โดยเฉพาะ พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทเพราะว่า สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเนาะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด เป็นกัปตันทีมกับทีมคือผู้นำทุกคนคือผู้นำทีมเนาะ คือผู้นำทีมคือผู้ตัดสินใจในสนาม เป็นผู้แบกรับความกดดันในสนาม แต่น้องนิ่งมาก ทุกคนน้องนิ่งมาก มิดฟิลด์ เบอร์ 10 ถ้าเปรียบเหมือนสโมสร ในอังกฤษก็ คือทีมบอลต้นรักอาร์เซนอลก็คือ กัปตันทีมโอเดการ์ด เนาะ ถือว่าสุดยอดจริงๆทุกคนสุดยอดมากครับเนาะ มีโอกาส ที่น้องจะเล่นให้ทีมชาติไทยเนาะบอลต้นก็จะติดตามน้อง ให้กำลังใจน้องทุกคนดีใจทุกคนดีใจจริงๆเนาะที่ประเทศไทยมอบโอกาส ดีๆ ให้กับน้อง ดีใจแทนพ่อแม่ ที่มีลูกมุ่งมั่นมานะอดทนไม่หวั่นต่ออุปสรรคใดๆ ดีใจกับพ่อแม่ที่น้อง ได้ลงไปวาดลวดลาย ในสนามศุภชลาศัยโดยมีผู้ชม เนาะหรือว่าแฟนบอลเนี่ย ล้นสนามเป็นประวัติศาสตร์ของบอลเจ็ดสี คือว่าต้นไทฟีด โทรศัพท์ไปเนี่ย เห็นแต่นำเสนอข่าวเนี่ยนำเสนอข่าวน้องเยอะแยะมากมายเลยทีเนี้ย โอ้โหสุดยอดจริงๆทุกคนเนาะสุดยอดมากคือน้องอยากได้สัญชาติไทย เพราะว่า ซึมซับวัฒนธรรมไทย มีเพื่อนคนไทยมีครูบาอาจารย์คนไทย เนาะใช้ชีวิตในประเทศไทย18 ปีทุกคนเอ้า18 ปีตั้งแต่เกิด ลืมตาดูโลกเหมือน ลูกสาวบ่าวต้นเนี่ย ถ้าให้เขาไปอยู่ลาวเขาจะไปไหม เขาก็ไม่ไปเนาะทุกคนแต่ว่ามันก็อยู่ใน ดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าในใจเขาน่ะเขาไม่อยากไปอยู่แล้วทุกคนเขาไม่อยากไปอยู่อยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็รักที่นั่นเนาะ สายเลือด มันไม่ได้แบ่งแยกนะครับทุกคนสายเลือดก็คือสายเลือดแต่ว่าความรักความผูกพันน่ะมันจะแยกชัดเจนว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็รักที่นั่น ถามว่าอยู่บ่าวต้นอยู่ประเทศไทยบ่าวต้นรักประเทศไทยไหมบ่าวต้นรักประเทศไทยนะทุกคน ไม่ได้รักแต่ปากด้วยทุกคน แต่รัก จิตใต้สำนึกก็รัก นี่แหละคือความผูกพัน เนาะความผูกพันความใกล้ชิด ความซึมซับวัฒนธรรมไทย เราถึงรัก โอเคครับทุกคนขอให้น้องสร้างความฝันให้เป็นจริงสวัสดีครับผม